สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกคนที่ติดตามคลิปบันทึกสารเนาะ
สวัสดีพี่น้องทุกคน
มีคลิปหนึ่งก็ ต่อจากคลิปที่คุยนะครับก็ไปสีเอาของมาส่งพอดีพี่น้องเอ้ย นี่ บ่าวเหนือย้ำทันถอดโมโทโมผมได้พี่น้องผมห่วงหลอมจะเลาะไว้พี่น้องเอ้ย
สาวอีสานขออนุญาตแกะที่อยู่บ่าวเหนือสาวอีสานออกก่อนนะคะ พี่ๆน้องๆอาจจะว่านี่มันกล่องอะไร
กองอะไรมีพี่ใจดีแล้วพี่น้องเอ้ย มีพี่ใจดีแต่ชื่อเป็นชื่ออย่างผู้สารได้ถามชื่อไปแล้วมันเนาะ
ถามแล้วลืมเนาะ
<laughs> เพิ่นส่งอย่างก็แคบหมู มาให้บ่าวเหนือสาวอีสานรับประทานครับก็ถือขอบคุณพี่มาในช่วงตกงานไม่ใช่ตกงานได้งานแล้วก็ยังไม่ได้ทำงานในสาวอีสานเนาะ
พอดีพี่เห็นคลิปแล้วพี่ติดตามคลิปน้องมานานมากว่าซั่น้
พี่ โอ พี่ไม่มีน้ำใจละ
มีน้ำใจก็นึกว่านั่นแหละพี่เพิ่นก็เลยส่งกับข้าวมาให้กิน
โอ้ก็ไปพี่ซะ พี่เพิ่นก่อนกำลังหาจารย์ก็ฝึกทำแคบหมู ในเกาหลีเพิ่นเป็นแม่บ้านเกาหลีแหละ
ไม่พี่เพิ่นน่ะทำเป็นอยู่แล้วแต่พี่เพิ่นกำลังจะฝึกขายในเกาหลี
อ๋อ อ๋อก็เลยอยากให้บ่าวเหนือสาวอีสานเป็นลู่ทางช่วยโปรให้พี่เป็นน้อยเนี่ยเนาะก็ดีเด้สาวอีสานเลยถ้าพูดนะแต่พี่เพิ่นก็ไม่ได้เอ่ยนะครับพี่เขาไม่ได้ว่าพิมพ์มาว่า ขอให้โปรโมทขายของให้หน่อยแต่นี่ก็แม่นเพื่อพี่มีน้ำใจส่งให้บ่าวเหนือสาวอีสานได้รับประทานหรือได้กินแต่บ่าวเหนือสาวอีสานก็ขอตอบแทนพี่เพิ่นว่าพอดีบางคนใน
ขอลงคลิปได้ไหมครับพี่เพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานก็อยากตอบแทนที่นะพี่มีน้ำใจตัวพี่เพิ่นเองพี่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าช่วยโปรโมทให้พี่หน่อยนะพี่จะเริ่มขายแคบหมูในเกาหลีพี่แกก็ไม่ได้บอกแบบนั้นพี่แค่อยากส่งมาให้น้องๆช่วยพี่ชิมว่ามันอร่อยหรือเปล่าถ้าน้องสองคนบอกว่าอร่อย
ก็อยากจะช่วย ไม่มี เราก็จะเริ่มขาย
พี่จะเปิดตลาดในเกาหลีพี่บอกแบบนี้เพราะว่าพี่ยังไม่มั่นใจฝีมือตัวเอง
อ๋อ เอาแบบนี้ถ้าเกิดถ้าพี่เขายังที่ในคนไทยในเกาหลีที่ติดตามคลิปบันทึกสารหรือว่าดูคลิปผ่านๆ ที่เขามาดูคลิปบ่าวเหนือผ่านๆถ้าเห็นคลิปนี้ถ้าอยากรับประทานแคบหมูเดี๋ยวบ่าวเหนือจะฝากเพจพี่เพิ่นไว้เนาะไปช่วย
ฝากเฟซบุ๊กพี่เพิ่น
ช่วยอุดหนุนพี่เพิ่นนำเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวเหนือจะชิมให้ลองดูเลยพี่เพิ่นส่งมาลองให้ชิม เพจพี่ผมก็ยังบ่รู้สารเลย
เดี๋ยวไอ้ก็เอาคืนให้พี่ เพราะว่าพี่แกก็ไม่ได้บอกว่าช่วยโฆษณาให้พี่หน่อยนะ
เลมอนสกีนี่นะ
แม่นละเลมอน
อ๋อนี่ครับพี่น้องเอ้ยเลมอนสกี
สกายใช่หรอ
สกายกะบ่าวเหนือก็ตกภาษาอังกฤษพี่น้องเอ้ย อันนี้เพจของพี่เพิ่นบ่าวเหนือขออนุญาตผ่านเดี๋ยวก็คลิปนี้ไปด้วย ขออนุญาตพี่เพิ่นเอา
โอ้ส่งมาเยอะๆสาวอีสานบอกแล้วพี่เพิ่นเราบ่ให้ส่งมาเยอะเกรงใจพี่เพิ่นจะ
นี่ โอ้โห
ส่งมาเยอะมากเลยอะ
มีอย่างในสถานะมีแต่แคบหมูบ่
แคบหมูพี่เพิ่นทำแคบหมู
โอ้สถานออกมาบ่เหรอ
มึงรู้สาวอีสานก็บ้างหน่อยเกรงใจพี่เพิ่นจะสาวอีสานก็บอกแล้วว่าพี่ไม่ต้องส่งมาเยอะนะ
โอ้ สถานส่งมาหลายแท้
มันมีสองแบบ เนี่ย
เอากองเอาก่อนสถาน
มีสองแบบ
ปาดพี่น้องเอ้ย บ่าวเหนือสาวอีสาน บ่าวเหนือสาวอีสานไม่ได้ซื้อเนี่ยก็แคบหมูรับประทานตั้งนานแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีพี่เพิ่น
อืม
ใจบุญพร้อมละเห็นบ่าวเหนือสาวอีสาน ย้ายงานมาพร้อมพี่เพิ่นก็เลยส่งมาให้บ่าวเหนือสาวอีสานได้ก่อนน้องๆได้ทาน
พี่เป็นคนลำพูนจ้ะพี่สาวแกเป็นคนลำพูน
โอ้เป็นคนเหนือ อันนี้แคบหมูเนี่ยก็
แคบหมูติดมัน
ติดมัน บ่าวเหนือชิมก่อนนะพี่น้องบ่าวเหนือขอโทษมาชิมก่อนนะพี่น้องนะ บ่าวเหนือได้กินนานแล้วผมไปทางหิวข้าว กระดูกพาม แคบดู
ถ้าเปรียบเทียบยี่ห้อที่เราซื้อกับ ร้านขายของต่างชาติเนี่ยจ้ะ ถือว่าอร่อยเลยถ้าเราไปซื้อร้านตามร้านขายของต่างชาติเนี่ย มันจะมักหมุมนะจะมีกลิ่นเหม็นหืนแต่ของพี่เนี่ยทำสดๆใหม่ๆตามออเดอร์จ้ะ
ไม่กิน ดูว่าอร่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พี่ไปส่งมากิโลนึงเหมือนในสถานเนาะ
เห็นใจพี่เพิ่นทำยากเลยจ้ะ ทีแรกเนี่ยพี่เพิ่นทักมาเดี๋ยวพี่ส่งไปให้กินบ้านหน่อยสายสันนะไม่อยากเอาของพี่เพิ่นเนี่ยจ้ะเพราะว่าพี่เพิ่นก็ซื้อมาแล้วก็ทำมันเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยนะครับเพื่อนจะไปตาก
อืม
หรือคนทำมาแบบนี้นะ ถ้าพี่ติดตามที่บรรณาจารย์ยังไม่มีถ่ายคลิปทำแคบหมูเลยเนาะ
ไม่เคย
เพราะว่าหนึ่งเขาทำยาก
ทำยาก
หรือว่าทำง่ายมั่วแต่บรรณาจารย์ไม่เคยทำเลยเนาะสาวเนาะ
อืม
อร่อยครับ
เกิดเหมือนที่บ้านเหนือสาวอีสานบอกจ้ะ พี่เพิ่นไม่ได้บอกว่าโฆษณาให้พี่หน่อยนะไม่ได้บอกพี่เพิ่นบอกว่า พี่เนี่ย ทำแคบหมูนะพี่แกทำเป็นอยู่แล้วแต่ยังไม่เคยทำขายในเกาหลี พี่เลยอยากให้น้องสองคนเนี่ยช่วยพี่ชิมหน่อยว่าถ้าพี่ทำขายแบบเนี้ยจะมีลูกค้าไหมพี่เพิ่นบอกแบบนี้
ลอง ให้ลองไปรับทานดู
อืม
กะทิชมมาได้
ช่วยพี่หน่อยว่าฉันช่วยพี่ชิมหน่อยว่าฉันพี่เต็มใจส่งไปให้ไม่ต้องเกรงใจพี่เพิ่นว่าแบบนี้
อันนี้ถุงละ
พี่เพิ่นก็บ่ได้บอกราคา
มันยังไม่ทำบอกราคา
เพราะว่าบ้านเหมือนสายอีสานก็ยังไม่ได้ถามราคาพี่เพิ่นเลย ถ้าคนไทยในเกาหลีที่พามาเห็นคลิปบ้านเหมือนสายอีสานจ้ะมันจะมีพี่เพิ่นจะทำสองแบบมีแบบแคบหมูติดมันกับแคบหมูไร้มันแบบนี้จ้ะ ถ้าสนใจไม่มีเวลาทำแคบหมู
ก็ลองถามพี่ไปได้เนาะแต่พี่เพิ่นจะพร้อมขายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแต่เพิ่นก็จะเอาส่งมาให้บรรเนอกินซื่อๆ
อืม ติดต่อถามพี่ อืม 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 ลองสอบถามพี่เพิ่นไปดูจ้ะว่าพี่ขายอะไรบ้างมีอะไรขายบ้างแล้วทำแคบหมูพร้อมส่งหรือเปล่าเดี๋ยวบ่าวเหนือสาวอีสานจะเอา Facebook พี่เพิ่น
ก็ขึ้น
ขึ้นในคลิปให้ทุกคนส่งข้อความหาพี่เพิ่นไปถามราคาออกคนเดียวจ้ะเพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานไม่ได้ถามรายละเอียดพี่เพิ่นเยอะ
อืม
อยากให้ติดต่อกันเองจ้ะเพราะว่าถ้าพี่ๆน้องๆเห็นคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานติดต่อพี่เพิ่นไป
อืม
พี่เพิ่นอาจจะมีโปรโมชั่นลดราคาให้บ้างอย่างนี้นะแล้วก็ถามไปว่า
อืมแม่นอยู่
มีอะไรขายบ้างอาจจะมีนอกเหนือจากแคบหมูก็ได้เพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานก็ยังบ่ทันได้ติดต่อรายละเอียดจากพี่เพิ่นจริงๆจังๆจ้ะ
อืมแม่นอยู่
บ่สามารถบอกได้แท้นะ
อุ้ยครับ อืม
อืม
พี่ไปตั้งใจทำนะพี่น้อย
นั่นแหละบ่าวเหนือ
ที่บ้านเหนือคาดว่าถุงนี่ประมาณ1 ขีด
สาวอีสานถ้ามีพี่ๆน้องๆส่งหยังมาให้เนี่ยก็เกรงใจจ้ะ
ก็
อืม
ส่งให้บ้านเหนือกินหรือรับประทานบ้านเหนือก็ขอตอบแทนทางคลิปแบบนี้แหล้วครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าบ่าวเหนือสาวอีสานกินหมดชุดนี้ที่พี่ส่งมาให้บ่าวเหนือสาวอีสานก็จะตอบแทนน้ำใจพี่ด้วยและจะช่วยอุดหนุนพี่วันช่วงที่พี่เปิดร้านแรกๆ
ว่า อุดหนุน อืม
พี่มีน้ำใจกับน้องสองคนน้องสองคนก็จะมีน้ำใจตอบแทนพี่เหมือนกัน
เมนอยู่
อืม
พี่เพิ่น หนึ่งก็ เป็นแม่บ้านเกาหลี
พี่เป็นแม่บ้านเกาหลีจะได้แฟนเป็นคนเกาหลี
ก็
พี่อยู่บ้าน
ก็ขอบคุณผ่านทางคลิปนี้ด้วยนะครับ
อืม ขอบคุณพีุ่
ขอบค ณพี่ที่มีน้ำใจ
อืม
ส่งมาให้น้องเขา4 คนได้กินเนาะ
เป็นห่วงน้องเขาพ่อ
อยู่4 คนครับ
เดี๋ยวพี่นกกับนิดหน่อยก็จะกินด้วยกันทุกวันนะจ๊ะอืม
แม่นอยู่แต่ก็ไม่อยากถ่ายคลิปน้องเขาตอนในการกินเพราะว่ามันก็
อืม
ยันไปเกรงใจน้องเขาแต่น้องเขาก็บอกให้ถ่ายอยู่แต่ก็มันอยากถ่ายครับ
อืม อืม อืม
ก็ฝากคลิปนี้ผ่าน คลิปนี้ไปด้วยขอบคุณแม่ค้าเนาะ
อืม
ขายแคบหมูมือใหม่
แค่หมูมือใหม่แม่ค้ามือใหม่พี่เป็นคนเหนือเป็นคนลำพูนจ้ะอืม
คนลำพูน ก็ขอให้พี่กิจการรุ่งเรือง
อืม
คิดอะไรขอสมหวังปรารถนาเนาะ
พี่กำลังเริ่มต้น ถามว่ารสชาติดีไหมสำหรับน้องสองคนอร่อยจ้ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยถ้าพี่ทำขายก็ต้องได้ขายจ้ะ
อร่อยครับอร่อย แม่นอยู่
นั่นแหละอืม
ขอบคุณผ่านนี่ไปด้วยนะครับ
อืม ขอให้พี่เริ่มกิจการใหม่นี่ขอให้มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนพี่เยอะๆจ้ะเดี๋ยวน้องสองคนก็จะช่วยอุดหนุนพี่น้ำถ้าสมมติน้องสองคนกินชุดนี้หมดก่อนเนาะ
แม่นอยู่ ถ้าเราไปซื้อแคบหมูก็ไม่ได้เจาะจงของซื้ออื่นนะครับ
อืม
แคบหมูบางที่เปิดทำไว้นานๆน่ะ
เหมือนกับร้านขายของต่างชาติทั่วไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นหืนนิดนึงเลยจ้ะ
มันจะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเหนือเหม็นตัง
ภาษาอีสานเอื้อเหม็นหืน
เหม็นหืนภาษากลางเรียกมันออกกินตุตุกินทำให้
เหมือนกับเก็บไว้นานแล้วนะ
แม่นอยู่
แต่สำหรับของพี่เนี่ยพี่จะทำตามออเดอร์
แม่นอยู่ทำตามโมเดล
เพราะว่าพี่เพิ่นเป็นแม่บ้านแต่ว่างงานอยู่กับบ้าน
แม่นอยู่
อืม
โอ้กินก็น้ำพริกตาแดงน่าจะลอยสองร้านเรื่องที่ห้าไปเนี่ย
อืม
นะ อร่อยครับ ต่อจากคลิป คุยเรื่องงานนะครับ
อืม
วางกองปิดปั๊บอีกประมาณ10 นาที เดี๋ยวเอาไปรษณีย์มาส่งเลย
เพราะว่าเขตนี้มันจะอยู่นอกเมืองจะเป็นส่งของพวก
อยู่นอกเมือง
เทคแปอย่างสินะก็จะมาตอนกลางคืนกับมาจากเขตเนี่ย มาลำบากนิดนึงอืม
ได้ สนใจแคบหมู อย่างว่าอะไรเนี่ย
ดูชื่อพี่เพิ่นนะ
แคบหมู ไร้มันกับแคบหมูบ้านๆนะครับนี่นะแคบหมูบ้านๆแคบหมูติดมัน
อืม
ก็ฝากเพจพี่เพิ่นไว้ด้วยนะสาวสารเนาะ
อืม นี่แหละ
นี่
ถ้าสำหรับพี่น้องคนไทยที่ไม่มีเวลาทำแคบหมูกินเองอยากลองกินแคบหมูอุดหนุนพี่เพิ่นได้นะคะเพราะว่าพี่เพิ่นกำลังเริ่มหัดขายในเกาหลีจ้ะแต่พี่เพิ่นทำเป็นแล้วไม่ใช่ทำไม่เป็น
LEMONSKY
เลมอนสกาย
เลมอนสกายแล้วก็น้ำสกุลเปิ้ล AOOMAIM เนาะบ่าวเหนือขึ้นนี่ละขึ้นหน้าจอให้ละ
อืมเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอ
แล้วเข้าไปสอบถามราคาได้
อืม
อยู่ที่พึงความพอใจของลูกค้าถ้าแพงไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
อืม ใช่
หรือพวกพี่เขาถ้าถูกก็ซื้อหรืออุดหนุน
อืม
ซื้อครั้งแรกไม่อร่อยถ้าไม่ถูกปากก็เขียนเป็นติชมได้เพราะพี่เป็นก็เป็นมือใหม่
เพราะว่าพี่เพิ่นกำลัง เริ่มฝึกจะเริ่มฝึกขายของ
แม่นอยู่
อืม
อุดหนุนกันได้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ลองสอบถามได้นะครับสอบถามราคาได้
อืม สอบถามไปยังพี่ได้จ้ะถามราคาเอง
วันนี้ขอบคุณ ผ่านคลิปขอบคุณพี่ทุกคนด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บนหูอยู่เข้าแล้วกินนี่เป็นหลายครั้งแล้วสาวๆก็เบิ้งหน้านะเบิ้งสาวๆกันสงสัยหิวเหมือนกันแล้วพี่น้อง
นะอืม อืม อืม อืม
<laughs> ที่ถามคลิปมานะครับจะลาไปก่อน
ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของพี่นะคะ และก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามสนับสนุนดูคลิปบ่าวเหนือทำให้บ่าวเหนือกับบ่าวสาวอีสานมีกำลังใจในการทำคลิป
แม่นอยู่
ทำช่อง YouTube อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีแรงสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆทุกคน
ครับ
ก็คงอยู่ไม่ได้ถึงวันนี้เนาะ
แม่นอยู่
ขอบคุณทุกคนสำหรับความห่วงใยจ้ะ
ครับ
บางคนบอกว่าพี่ไม่เคยข้ามโฆษณาเลยนะ พี่อยากให้น้องได้รายได้จาก YouTube น้องก็ขอบคุณจ้ะขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณ ไป
รักษาสุขภาพกันทุกคน สู้ไปด้วยกันจ้ะ ขอให้เศรษฐกิจดีขึ้นในเร็ววันเนาะร่ำรวยร่ำรวยเหมือนกันทุกคนจ้ะ
แม่นอยู่ เนี่ย
สู้ๆไปด้วยกันนะคะพระคุ้มครองทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม